สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาสอน จัดการผู้ดูแลนะคะ ในรูปแบบของเพจประสบการณ์ใหม่สำหรับใครที่ยังงงในรูปแบบของเพจนะคะ ก็คือจะเป็นเพจในรูปแบบของโปรไฟล์ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปแบบเพจไปคอมเมนต์ต่างๆได้นะคะ เหมือนกับ user user หนึ่งเลย ซึ่งการเข้าถึงเนี่ยก็จะดีกว่ารูปแบบคลาสสิกสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนเพจรูปแบบคลาสสิกให้เป็นประสบการณ์ใหม่นะคะแอดมินเนี่ยได้สอนไว้แล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ลองไล่ดูได้เลยอ่ะสำหรับใครที่ inbox มาถามเกี่ยวกับการให้สิทธิ์อนุญาตนะคะ เช่นเพิ่มผู้ดูแลมาในเพจประสบการณ์ใหม่เนี่ยเข้ายังไงก่อนอื่นเนี่ยเวลาที่เราล็อกอินเข้าไปใน user ของเราปกติใช่ไหมคะ ถ้าเพจของเราประสบการณ์เป็นประสบการณ์ใหม่เนี่ย มันจะมีให้เราสลับโปรไฟล์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีโปรไฟล์ที่ให้สลับเนี่ยทั้งหมด อ่า เจ็ด เจ็ดเพจนะคะ ที่เป็นประสบการณ์ใหม่ อ่า เดี๋ยวเราจะเลือกสักหนึ่งเพจนะคะ อ่า เพจนี้ละกัน อ่า ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เพจประสบการณ์ใหม่ ซึ่งหน้าตาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับ เอ่อ Facebook นะคะ Facebook ที่เป็นโปรไฟล์ปกติเลย อ่า วิธีการนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นคลาสสิกมันจะมีให้ตั้งค่าด้านซ้ายมือนะคะ แต่อันนี้ไม่มี ให้เราเนี่ยไปที่นะคะ เดี๋ยวจะซูมนะคะ เราเห็นเมนูจัดการใช่ไหมคะ ให้เรากดไปที่เมนูจัดการนะคะ เสร็จแล้วก็หาเมนูสิทธิ์การเข้าถึงเพจนะคะ จะอยู่ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็กดคำว่าเพิ่มใหม่นะคะ หน้าตามันจะไม่เหมือนแบบคลาสสิกนะคะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ แล้วก็พิมพ์นะคะ พิมพ์ชื่อ เอ่อ ปกติเนี่ยเวลาที่เราเพิ่มผู้ดูแลเข้ามาจะต้องเป็นเพื่อนกันนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนเนี่ยก็ต้อง add friend ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นชื่อมันจะไม่ขึ้นนะคะ เวลา search อันนี้เนี่ยเราก็อนุญาตให้เขาเนี่ยให้สิทธิ์เข้าถึงนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะ ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยอ่ะพอเรากดยืนยันเสร็จแล้วเนี่ยคำเชิญเนี่ยมันจะขึ้นว่าคำเชิญจะหมดอายุใน สามสิบเอ็ด วันนะคะ ก็ต้องกดรีบกดรับนะคะ ภายใน สามสิบเอ็ด วัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน Facebook ของนานาจังนะคะ เพื่อที่จะไปกดรับสิทธิ์การเข้าถึงของเพจนี้นะคะอ่าดูตรงกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ มีไหม เดี๋ยวลอง refresh อีกครั้งหนึ่งขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวลองเข้าไปเพจเล่าเลยแล้วกัน ถ้ามันไม่ขึ้นกระดิ่งแจ้งเตือนนะ อ่ะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พิมพ์ พิมพ์ชื่อเพจที่เราแอดเข้าไปเลย แล้วก็มันเราจะเห็นนะคะ ที่เราแอดมินที่เราเชิญไปจะขึ้นว่าตรวจสอบคำเชิญนะคะ แล้วก็กดถัดไป กดยอมรับ จะกดเปลี่ยนก็ได้อะ หรืออันนี้ไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ยังไม่เปลี่ยน ก็ปกติ แต่ตอนนี้เป็นแอดมินละ นะคะ ตอนนี้เป็นแอดมินเรียบร้อย นะคะ ถ้าเปลี่ยน ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีโปรไฟล์มีเล่าด้วยนะคะ ตรงนี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาที่อันนี้ที่เราเพิ่ม แล้วลอง refresh ดูนะคะ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยเป็นผู้ดูแลแล้วเรียบร้อยนะคะ เข้าถึงได้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะคะ วิธีการเพิ่มแล้วก็การจัดการการ ให้สิทธิ์การเข้าถึงเพจ แต่ในที่นี้นะคะ เข้าถึงเพจในที่นี้หมายความว่าโพสอะไรก็ได้ลงเพจแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าจะเพิ่มในส่วนของการรับชำระเงินต้องไปอีกหน้าหนึ่งนะ บอกไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด subscribe ช่อง Animate ด้วยค่ะ